สวัสดี เราชื่อนางสาวnawinda ดอนมอน อายุ สิบแปด ปี ชื่อเล่นชื่อมิว ตอนเนี้ยกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนคำตากล้าประชาสงเคราะห์ แล้วก็เดินทางมาถึงเทอมสุดท้ายแล้วด้วย เราอะเป็นคนชอบทำกิจกรรมนะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมหลายอย่างด้วย รำ สภานักเรียน มวย อบรม เต้น แต่ถ้าชอบสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเต้นนี่แหละ เพราะมันทำให้เราคลายเครียด ได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ไม่เคยได้แบบไปแข่งเต้นจริงจังนะ จนมาถึงม หกเทอมสุดท้ายนี่แหละ ครูก็ได้ส่งไอ้เข้าร่วมแข่งขันโครงการ To be number one อะแบบทีมสิบหกคน ตอนนั้นก็แบบซ้อมดึกทุกวัน แล้วก็มีเวลาซ้อมแค่อาทิตย์เดียว เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แล้วก็สนุก คุ้มด้วยนะ ส่วนเนี้ยครอบครัวเราเองแหละ ครอบครัวเราอะนะ คอยให้คำปรึกษาเราตลอดทุกเรื่องเลย เนี่ย ตอนนี้คือไปเที่ยวกันช่วงโควิด เราชอบบรรยากาศตอนเที่ยวกับครอบครัวเรามากเลยนะ มันทำให้เราแบบเป็นตัวของตัวเอง ส่วนเนี้ยยายเราเอง นี่ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย